สวัสดีครับ พบกับรายการรวมช่องหรรษานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมโปเกมอนไฟเรดอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ผมต้อง ออก ตอนนี้ผมต้อง ออกไป ตอนตอนนั้นผมไม่ใช่ครับ ผมได้เข็มขัดไดนาแม็กนะครับ ผมจะออกไปเข้าไปในถ้ำครับ เพื่อจะไปหายิมที่สองครับ ผมพูดผิดครับ มาครับ อ้าวลืมเปลี่ยนตัวครับ ช่วยไม่ได้ครับ ทางนั้น ส่งโทริเดฟมาครับ โอ้ไฟฟ้าช็อตครับ ล็อกทูมครับ เรียบร้อยครับ เทริยาม่า level up ครับ โอ้ส่งตัวอะไรโอคุเลครับ ตัว speed ครับ เจ้านี่มันชื่อว่าโอคุเลครับ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนตัวครับ ต่อสู้ต่อครับ ส่งเอมอนก้าครับ ล็อกทูมครับ โจมตีครับ ต่อสู้ส่งโมพิกครับ อ้าวโทนี่เดียวผมติดมือครับ ไม่อย่าอู้หู ไซเวฟครับมันใช้ครับ เอาอีกแล้วครับ จะเป็นอะไรไหมเนี่ยครับ โอ้เยอะๆครับ เอาเพิ่มเลือดก็ไม่ได้ครับ เปลี่ยนตัวครับ ส่งเอมันก้ามาครับ โอ้ ใช้สปาร์ครับ ชนะครับ โอ้ ส่งมาโดโดมาครับ เอาหาวครับ ไปเปลี่ยนตัวครับ ใช้ทันเดอร์ช็อตครับ โอ้สลัดบอลครับ สลักอีกแล้วครับ ตีขึ้นมาทันครับ เออดีนะครับไม่ได้ไป หาคุณจอยต่อเนื่องครับโอ้ได้พระสูตรครับ เออ พระสูตรแล้วครับ ไม่เอาครับ ดังนั้นผมก็ เออเพิ่มยาครับ รักษาโทนีเดียครับ รักษาเอมอนก้าครับ เรียบร้อยครับต่อไปเทรนเนอร์ต่อไปครับ อ้าวส่ง เซซาคุมะมาครับ ล็อกทูมครับ โอ้ใช้ท่าเทวิครับ ไม่เข้าครับ พุ่งชนให้แหลกครับ โอ้ชนะครับ โอ้เทริยาม่าเลเวลสิบหกแล้วครับ ไกลจากโทนี่เดฟแล้วครับ ในท่านี้ไม่เอาครับ โอ้หากเนวครับ ผมต้องเปลี่ยนเป็นอาทิริยาม่าครับ โอ้ เราทูมครับโอ้โหจะทำให้สปีดลดลงเป็นหนึ่งระดับครับ ใช้ฟอร์พัสครับ เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ เก็บเลเวลครับ สู้ครับ อ้าวส่งโทดีเดียมมาครับ พลิกดาวครับ โอ้ไม่แรงครับโอ้โห หลับเลยครับหลับฝันดีด้วยครับตีขึ้นมา โทดีเดฟเร็วเข้าโอ้โหใช้เมกาเดนครับ โอ้โหใช้โกลครับ หน่อยแน่นี่แน่ อีกนิดเดียว โอ้โห ไหนใครจะยอมครับ พุ่งชนครับ โอ้อีกสี่ตัวครับส่ง โอคิกมาครับ ใช้ไซโคเวฟครับ อือ โอ้ถึกมากเลยครับตัวนี้ครับ เฮ้ยอะไรจะถึงขนาดนี้โอ้โหไซเวฟครับ ไซโคเวฟครับ คิมารีมาอีกแล้วครับ เอาลบอีกแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้เชเมเดนครับ โอ้โห แถมยังอู้หลบได้อีกแล้วครับ ล็อกทูครับ อุ้ยอีกนิดเดียวครับ อย่างแล้วครับ ผู้ชนครับ อ้าวเทริยาม่าเลเวลสิบเจ็ดแล้ว รู้สึกว่าอาเทริยาม่าเนี่ยครับ ขนาดผมจับมาทีหลังนะเนี่ยครับอู้ ลืมไปเลยครับว่าเอมอนก้ามันมีธาตุบินอยู่ครับแพ้น้ำแข็งครับ เมื่อกี้มันใช้ ออโรราบีมครับโอ้โหเสียหายอยู่นะครับเกือบไปแล้วครับเดี๋ยวนะครับเอมอนก้าผมถึกอยู่ครับ เรียบร้อยครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวผมขอบันทึกไว้ก่อนครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ล็อกทูครับ เอาครับเรียบร้อยครับ โอ้โหโทนี่เดฟเนี่ย เพิ่งตามหลังติดติดของ ตามหลังติดติดอัจฉริยาม่าอยู่ครับเพราะว่า ไม่รู้ครับว่าทำไมถึงขึ้นช้าครับเพราะว่า น่าจะโทนี่เดฟน่าจะแต้มเยอะกว่าครับ เลยอัพเลเวลขึ้นช้าครับ ล็อกทูมเหลือนิดเดียวแล้วครับ โอ้ยแย่แล้วครับ โอ้ใช้ชาร์จครับ เนี่ยเธอสปีดเดนเหรอ โอ้หลบได้อีกแล้วครับโอ้ยอะไรจะดวงดีขนาดนั้นครับ อ้าวสปาร์เอ้ยไม่ใช่ครับชาอีกครับ เวรกรรม โซเอเมก้าครับ แน่ ใช้ท่าคิดครับโอ้โห ใช้ท่าสมองเสื่อมครับ แล้วเซอร์ไปเลยครับ ยังไม่ทำได้หรอเพื่อนสปาร์ต เอาเอ็มมันก็ตื่นสิ โอ้ตายครับ โอ้ เรียบร้อยครับคีย์ด้วยครับโอ้โหทิติโก้ยีด้วยครับ เอาไปเลย เทริยาม่าครับ ตามครับ พอดีท่าประเภทต่อสู้เนี่ยทำอะไรพิษไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับ ต้องทำใจครับ ติดพิษอีกครับโอ้โหเสียหายหลายแสนเลยครับงานนี้ครับ อ้าวเทริยาม่าเลเวลสิบเจ็ดแล้วครับ ดังนั้นตอนนี้ผมรักษาแล้วนะครับดังนั้นผมจะออกไปสู้อีกทีนะครับ เติมไปเลยครับ ผมจะไปสู้ครับนี่ครับเจอเทรนเนอร์ครับ มาสู้กันเพื่อน สองตัวเหรออู้ ส่งงูเหรอ พุ่งชนเต็มที่โอ้แบ็คเกอร์สบายครับ โอ้โหใช้แบ็คเกอร์สบายอีกแล้วครับ โอ้โหแบ็คเกอร์สบายเป็นท่าประเภทความมืดนะครับ พุ่งชนครับ แบ็คเกอร์สบายเนี่ยเป็นท่าโจมตีหมู อ้าวส่งโทรีเดียมาครับ ถ้าเป็นโทรีเดียต้องเป็นอัตทิริยาม่าครับเพราะว่าแพ้ต่อสู้คูณสี่ครับ โอ้ใช้ท่าทอสด้วยครับ ทำให้เราไม่ใช้ท่าโจมตีครับไม่เป็นไรครับอาพักครับ นี่ครับสองทีครับตายครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ชนะแล้วครับ ต่อไปผมจะรักษาครับ โอ้กดพีครับ ดีเดฟฉันรักษานาย อ้าวเจอทีเอ็มอะไรครับ เฮ้ยอะไรครับ อะไรเอ่ย โอ้ใช้ท่า teleport ครับ ท่าหายตัวครับอ้าวเจอเอาอะไรครับ โอคุเลครับ ส่งงั้น ผมไม่เอาอยู่กว่าครับ มาครับมาสู้กันครับ หนึ่งตัวครับ มาสู้กัน อู้ เรียบครับ ลด speed ครับ พุ่งชนครับ อ้าว น้องทุ่งครับ โอ้ พุ่งชนครับ อ้าวอาทิริยาม่า level up ก่อนครับ เตท่า Cake Off ครับเอาอาร์มผลักออกเลยครับ เตท่าตบล่วงนะครับ ท่า Knock Off ครับเป็นท่าที่ทรงพลังมากครับ งั้นไปเลยครับ ในที่สุดก็เจอกับนี่ครับ ไดนาแม็กครับ โปเกมอนจะตัวใหญ่ขึ้นครับ ผมขออนุญาต save ไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับในที่สุดเราก็ มาถึงนี่ครับต่อไปก็ สู้กับไดนาแม็กครับ ต่อไปก็เลือกคู่ครับ ว่าผมจะคู่กับใครครับทางนั้นผมคู่กับคนนี้แล้วกันครับ เพื่อต่อสู้กับใครไม่รู้ครับ สู้กับไดนาแม็กเอมอนก้าครับ เอมอนก้าจะทรงพลังมากขึ้นครับนี่ครับ อ้าว เราต้องลุมตีบอสครับ นี่ครับมันไดนาแม็กครับ นี่แหละครับ ตัวมันมาจะออกแดงๆหน่อยครับนี่แสดงว่าไดนาแม็กครับ ของผมก็สามารถไดนาแม็กได้ครับไม่เชื่อก็ลองดูครับ ดังนั้นผมจะลองไดนาแม็กโทนี่เดฟครับ พอไดนาแม็กโทนี่เดฟแล้วก็ใช้ Max Rockfall ครับ นี่ครับไดนาแม็ก โทนี่เดฟ เลือดก็เพิ่มขึ้นสูงครับโอ้ใช้ Max Lightning Dodge ครับ สำหรับเอมอนก้าครับ เพื่อเรียกฟิวไฟฟ้าครับนี่แหละครับท่ามันครับ Lightning Dodge ครับ โอ้มันใช้ท่า Brick Break ครับผมใช้ Max Rockfall ครับหินทับครับโอ้โห โอ้โหแทบไม่ระคายเคืองครับนี่แหละครับไดนาแม็กครับ ค่าเลือดมันจะสูงกว่าผิดปกตินะครับ แต่ของผมนี่ครับใช้ไดนาแม็กได้สาม turn เท่านั้นนะครับทางนั้นผมขอใช้ Max Strike กันแล้วกันครับ นั่นเห็นไหมครับ Max Lightning Dodge อีกแล้วครับ ไม่ค่อยเข้าครับเพราะว่าค่าเลือดผมเยอะครับ ส่วนโทนี่เดฟเขาใช้ Brick Break ครับส่วนผมก็ใช้ Max Strike ครับ เพื่อ ลด speed ของเอมอนก้าครับ เหลืออีก turn เดียวครับ ดังนั้นผมขอใช้ Max Rockfall แล้วกันนะครับ อ้าวเอมอนก้าใช้ Puzzle ครับ ดีเอฟใช้ Brick Break ครับ ผมก็ใช้ Max Rockfall ครับทับครับโอ้โหครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ผมได้ท่าใหม่ครับคือท่า Lion Defense ครับ จากนั้นผมไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ผมจะเลือกครับว่าผมจะจับหรือผมจะ หรือว่าผมจะออกครับ จากนั้นผมมีเอ็มมันจากนั้น ผมไม่จับดีกว่าครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ได้ บัฟพลังโจมตีมาด้วยครับ ได้ผลไม้ด้วยครับเพื่อเพิ่ม ที เอ็ม ครับ ต่อไปก็ไปที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับโอ้โห นี่ครับ เพื่อรักษาครับ จากนั้น คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วครับถ้าใครถูกใจเนี่ยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ